สมมติเราเปลี่ยน 100 เห็นไหมครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนทำ GUI เงินเนาะมีคนขอมาทั้งที แล้วก็แบบนี้ก็ต่อจากคลิป นู่นนะ ไอ้ระบบเซฟเงินเซฟข้อมูลอะไรนั่นแหละ โอเค เรามาเริ่มทำ GUI เงินกัน ขั้นแรกเราก็เพิ่ม skin GUI skin GUI แล้วก็ เพิ่ม text label ผมจะทำแบบเพียวๆ ไม่ได้มีการตกแต่งนะ โอเค เรื่องตกแต่งนั่นก็เป็นเรื่องของคุณแล้วแหละ เพิ่ม local script เข้าไปในตัว text แล้วก็เขียน ต้องเขียนไว้อย่างเงี้ย <laughs> local player เท่ากับ game get service player script จุด parent จุด text เท่ากับ player จุด local player จุด leader stat ใช่ปะ กลับมาดูตรงนี้ ใช่ ส่วนเงินเราตั้งชื่อว่า money แล้วก็ไป money จุด money จุด value แค่นี้แหละครับ แต่ผมแนะนำให้เขียนแบบนี้มากกว่าคือ wait for child นี่ แนะนำให้เขียนแบบนี้ เพราะว่ามันจะป้องกัน script error ได้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าป้องกัน script error สิ แต่ว่าเวลามันยังไม่โหลดอะไรแบบเนี้ย มันก็จะรอให้มันโหลด นี่ ต่อไปก็คือ ก็ก๊อปตรงนี้มา เอามาใส่ จากนั้นเขียนจุด change connect function ก็ก๊อปคำสั่งตรงนี้มาใส่ นะเห็นไหมครับ แค่นี้เอง มา เดี๋ยวเรามาทดสอบดู จะเห็นได้ว่า เงินตรงเนี้ยมันเป็นไปตามตัวเลขที่อยู่ตรงนี้แหละเห็นปะ สมมติเราเปลี่ยน 100 เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มากันดูนะ <laughs> บ๊ายบาย